สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 28 ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองใน 30 วัน เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้คือเรื่อง การพูดให้กำลังใจตัวเอง หลายครั้งในชีวิต ที่เรารอให้ใครบางคนพูดคำดีๆให้เรารู้สึกประทับใจ เรารอให้ใครสักคนมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ แต่คุณรู้ไหมคะว่าคำพูดที่มีพลังมากที่สุด คือคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง เพราะไม่มีใครรู้จักเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง ไม่มีใครเข้าใจเราในวันที่เราเหนื่อยได้เท่ากับหัวใจของเราเอง และไม่มีเสียงไหนที่จะเยียวยาเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง วันนี้ครูอยากให้คุณเริ่มต้นด้วยการพูดกับตัวเองว่าเธอทำได้ดีมากแล้วนะ พูดช้าๆในใจ ให้ใจเราได้ยิน ไม่ต้องพูดเสียงดัง แต่พูดให้ลึกถึงใจ พูดกับตัวเองว่าเราภูมิใจในตัวเองนะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ และยังพยายาม ทั้งที่บางวันก็อยากจะหยุดพยายาม เพราะความพยายามในแต่ละวันไม่มีใครเห็น มีแต่เราเห็น และมันคือความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตัวเรา หลายครั้งที่เรามองข้ามตัวเอง และเรามักเห็นสิ่งที่ยังทำไม่สำเร็จ แต่เราก็ลืมไปว่าที่ผ่านมาเราทำสำเร็จไปมากมาย เราผ่านเรื่องและผ่านเรื่องราวในวันที่เราไม่มีแรง เราผ่านคืนวันที่ร้องไห้คนเดียวโดยที่ไม่มีใครเห็น และเราผ่านความผิดหวังที่เราคิดว่าเราจะลุกขึ้นมาไม่ได้ แต่ดูสิคะ วันนี้คุณยังยืนอยู่ตรงนี้ได้อีกครั้ง ดังนั้นอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองบ้าง ไม่ต้องรอให้ใครบอกว่าเราเก่ง เพราะคุณเป็นคนที่เก่งมาก เพราะคุณรู้ดีอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่เก่งที่สุดในแบบของคุณ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ลองพูดกับตัวเองหน้ากระจกค่ะ เวลาแต่งตัว วันนี้ฉันจะยิ้มให้กับตัวเองก่อน แล้วคุณก็ยิ้มเวลาที่คุณแต่งตัว วันนี้ฉันอยากเป็นเพื่อนที่ดีให้กับหัวใจฉันเอง แล้วก็เอาความรู้สึกของตัวเอง ลงไปที่หัวใจทางด้านซ้าย และเมื่อคุณเผชิญกับปัญหา ลองพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันเข้าใจเธอ เราจะผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายนี้ไปด้วยกัน เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา และอย่ากลัวค่ะที่จะพูดดีๆกับตัวเอง อย่ากลัวว่ามันเป็นเรื่องที่เพ้อฝัน เพราะเสียงพูดของคุณคือเสียงที่ให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุด และมันจะเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตคุณต่อไป ทุกครั้งที่คุณพูดให้กำลังใจตัวเอง คุณกำลังเติมพลังให้หัวใจ เมื่อรดน้ำต้นไม้ในใจให้เติบโตทุกครั้ง ชีวิตคุณก็จะเบิกบานในทุกวัน บางวันคุณอาจจะรู้สึกหมดแรง อยากจะหนีทุกอย่าง แต่ในวันแบบนั้นให้คุณกลับมาที่ตัวเอง แล้วก็บอกกับตัวเองค่ะว่าวันนี้ขอพักหน่อยนะ ไม่ต้องฝืนค่ะ ไม่ต้องเร่งรีบ เพราะแม้การพักก็เป็นส่วนหนึ่งของความเข้มแข็ง พูดให้กำลังใจตัวเองในวันที่ไม่มีใครพูดให้กำลังใจคุณ คุณพูดขอบคุณในวันที่ไม่มีใครขอบคุณ พูดปลอบใจตัวเองในวันที่ไม่มีใครปลอบคุณ นั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ต้องการคำพูดปลอบใจจากใครเลย เมื่อพลังนั้นยืนยันคุณค่าของคุณเอง คุณก็จะเห็นคุณค่าในตัวเอง และคุณก็จะยืนอยู่ได้อย่างเข้มแข็งทีเดียวค่ะ คืนนี้ก่อนนอน ลองพูดกับตัวเองอีกครั้ง วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีอีกวันของฉัน พูดแบบนี้ทุกวันค่ะ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เสียงบ่นจะเบาลง เสียงแห่งความหวังในใจจะดังขึ้น และคำขอบคุณเริ่มเติบโตข้างในใจ การพูดให้กำลังใจตัวเองมันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือการยอมรับว่า ฉันมีคุณค่าแม้ในวันที่ฉันยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะความรักที่แท้จริง เริ่มจากการรักตัวเองก่อน ไม่ใช่รักแบบหลงตัวเอง แต่คือการรักแบบเข้าใจ ยอมรับ และให้อภัย และทุกครั้งที่คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันโอเคแล้ว โลกก็จะค่อยๆเปลี่ยนทิศทาง เพราะพลังงานรอบตัวจะสะท้อนสิ่งที่ใจคุณคิดออกมาเสมอ วันนี้ครูอยากให้คุณพูดประโยคนี้กับใจของคุณอีกครั้ง ฉันรักตัวเอง และฉันอยู่เคียงข้างตัวเองเสมอ พูดแบบนี้ซ้ำๆ ช้าๆ จนหัวใจคุณเริ่มเชื่อ จนหัวใจคุณเริ่มอบอุ่น จนคุณยิ้มได้โดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลใดๆ เพราะนั่นคือพลังของการพูดให้กำลังใจตัวเองอย่างแท้จริง พลังที่ไม่ต้องรอให้ใครสร้างให้ พลังที่คุณมีอยู่ในตัวของคุณแล้ว ในหัวใจของคุณเอง วันนี้จงพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน เหมือนที่คุณพูดกับคนที่คุณรักมากที่สุด แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณไม่เคยขาดกำลังใจใดๆเลย เพราะกำลังใจนั้นอยู่ในเสียงของคุณเองเสมอ จงให้กำลังใจตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ ครูขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ